5 อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้ จะมีเรื่องอะไรติดอันดับบ้าง ไปชมกัน อันดับที่ 5 Raya and the Last Dragon หรือมีชื่อไทยว่า รายากับมังกรตัวสุดท้าย ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้ เพิ่มไปอีก 1.9 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 43.8 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันหนังเรื่องนี้ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 105.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับเจ้าหญิงดิสนีย์ แต่ก็มากกว่าเจ้าหญิงคนก่อน อย่างมู่หลาน ที่ทำรายได้ไปเพียง 66.8 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ส่วนที่ประเทศไทย Raya and the Last Dragon ทำเงินในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว 44 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 60 ล้านบาทครับ อันดับที่ 4 Godzilla vs Kong ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 1.9 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 92.9 ล้านดอลลาร์ครับ ปัจจุบันหนังเรื่องนี้ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 422.5 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างประมาณ 200 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นหนังฮอลลีวูดเพียงเรื่องเดียว ที่สามารถติด1ใน 5 หนังทำเงินสูงที่สุดประจำปีนี้ครับ ส่วนที่ประเทศไทย Godzilla vs Kong ทำเงินในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว 178 ล้านบาท และทำเงินทั่วประเทศไปประมาณ 368 ล้านบาทครับ อันดับที่ 3 Mortal Kombat ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 2.4 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 37.8 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันหนังเรื่องนี้ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 72.9 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างประมาณ 55 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยครับ เมื่อเทียบกับหนัง Mortal Kombat ฉบับปี 1995 ที่สามารถทำเงินทั่วโลกสูงถึง 122 ล้านดอลลาร์ ทั้งที่หนังทั้งสองภาคนี้มีอายุต่างกันถึงประมาณ 26 ปี และในยุคนั้นตั๋วหนังก็มีราคาถูกกว่าปัจจุบันอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ Mortal Kombat ฉบับนี้ก็มีปล่อยให้บริการทางสตรีมมิ่ง HBO Max ด้วย และยังได้กระแสตอบรับจากผู้ชมไปค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนที่ประเทศไทย Mortal Kombat ทำเงินในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว 10.1 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 17 ล้านบาทครับ อันดับที่ 2 Demon Slayer Mugen Train หรือมีชื่อไทยว่า ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 3.1 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 37.1 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 474.6 ล้านดอลลาร์ โดยนอกจากสหรัฐแล้ว 3 ประเทศที่หนังเรื่องนี้ทำเงินมากที่สุดก็คือ จากประเทศญี่ปุ่น สูงถึง 365.3 ล้านดอลลาร์ จากไต้หวัน 22.7 ล้านดอลลาร์ และจากเกาหลีใต้ 16.9 ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย ดาบพิฆาตอสูร The Movie ทำเงินในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ไปที่ 74 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 126 ล้านบาทครับ และอันดับที่ 1 เป็นภาพยนตร์แอคชั่นของพระเอกสายบู๊อย่างเจสัน สเตแทมกับผลงานล่าสุดของเขาอย่าง Wrath of Man หรือมีชื่อไทยว่าคนคลั่งแค้นปล้นผ่านนรก ที่สามารถคว้าอันดับที่ 1 ประจำสุดสัปดาห์ไปครอง โดยเปิดตัวในสหรัฐไปที่ 8.3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว กับสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ เพราะว่าปกติแล้วผลงานของเจสัน สเตแทมเอง หากไม่ใช่แฟรนไชส์ดังๆ อย่าง Fast and Furious หรือฉลามยักษ์อย่าง The Meg หนังเดียวของเขาก็จะทำเงินเปิดตัวประมาณนี้อยู่แล้ว ตัวอย่างก็อย่างเช่น Safe Parker หรือ The Mechanic ภาค 2 เป็นต้นครับ ปัจจุบันหนังเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายไปประมาณ 4 ประเทศเท่านั้น และทำรายได้ไปแล้ว 25.9 ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทยเอง หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ วันที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ หากดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ